ครับ สวัสดีครับ ภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเช้าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มื้อนี้ผมก็ได้แม่ลูกงามๆมาฝากครับ ว่าจิ๋วครับ หายากครับ สายขุนสายเนี่ยครับ ลูกแม่ครับสองเดือนครับน่ารักดี แม่ลูกแรกแล้วครับ เบิ่งรถแม่ความสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ งามๆครับ ต้มเบิ่งเลยครับ เบิ่งลูกลูกสาวงามๆครับ ลูกประมาณสองเดือนครับ นี่เอาไปเลี้ยงครับน่าเลี้ยงเลยเบิ่งลูกครับน่ารักดีโอ้ยวันหมีแพนด้า เบิ่งลูกเลยครับ โอ้ยก็เห็นนะให้ลูกงามครับ ครับ เปิดราคาไว้หมื่นเก้าพันครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเลยนะครับนี่เอาไปเลี้ยงครับนี่ โอ้งามครับ มาพ่อเอาเลยครับมัก หายากครับ งามงามลูกแม่นี่ หมื่นเก้าพันครับเบอร์โทรกับ ศูนย์เก้าเจ็ดสองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับสุภาพฟาร์มครับ ส่งให้เลยครับส่งให้ฟรีฮอดบ้านเลยครับสบายสบายครับ บ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ นั่นแหละ ผมแลนเองส่งเองครับ ด่วนทันใจครับ ทักมาโทรมาครับ นั่นแหละ ลูกงามครับเลยครับบ่ผิดหวังหรอกครับ เนี่ย ผลงานสุดยอดเลยครับว่าจิวครับ <laughs> วนไปเบิ่งรอบๆครับ ก่อนตัดสินใจครับ ผมก็ว่ามันน่ารักเลยล่ะเนี่ยครับ เบิ่งแล้ว โอ้ยเบิ่งนี่งามครับลูกครับ ครับผม เอาละครับ เอาผม ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปสุภาพฟาร์มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับอยู่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อกันไปครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ